สวัสดีครับ ผมช่องพ่อหลอดลำเพลินครับผม รายงานตัวสายจักหน่อยหนึ่งครับเนื่องจาก นอนเพิ่งตื่นกับนอนตื่นแล้วก็ลงมา รายงานตัวพี่น้องเบิ่งครับผมนี่คือสถานที่ทำการแสดงครับแลงค่ำคืนนี้พี่น้องป๊าดบรรยากาศพี่น้องอบอุ่นหลาย ครับผมสุดยอดสุดยอดครับพี่น้องสุดยอด แห่งคอรอครับพี่น้องป๊าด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  ครับ คือสิบ่มีฝนหรอกครับแถวนี้นะสังเกตเบิ่งดินแห้งๆครับดินแห้งๆครับบรรยากาศ ร้านค้าร้านขายลงกันเรียบร้อย ครับผมลงกันเต็มเลย ครับป๊าด ลานกว้างครับมื้อแลงนี้บรรจุคนได้หลายครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางโคราชแฟนคลับทางปากช่อง ครับแฟนคลับจากไกลจากไกล พี่น้องมาจากหลายหม่องหลายบ่อนครับ ที่เขามาเบิ่งในคลิปนี้ครับสามารถเข้ามา เข้ามาเป็นกำลังใจกันได้มื้อแลงนี้ครับมาม่วนนำกันครับก่อน กลับสู่ ภาคอีสานครับอันนี้เป็นอีสานใต้เนาะครับโคราชนี่เป็นอีสานใต้ ครับ อีสานใต้และอีสานกลางโคราชผมก็จำบ่ได้น่าจะเป็นอีสานใต้ครับผม บรรยากาศป๊าด แฮงดีครับพี่น้อง บรรยากาศทิวทัศน์สวยงามมาก ครับสวยงามสวยงาม ครับป๊าด ซุมหนึ่งไปนอนอยู่วัด อย่างไกลเลยพุ่นอยู่หลังเขาพุ่น ประมาณกิโลหนึ่งเขาว่า ครับทีมงานย่างไปรับนอน ประมาณหนึ่งกิโลครับ นี่คือนครราชสีมาครับปากช่อง ครับ พาพี่น้องพา เอฟ ซี พาแฟนคลับ กลับมาเบิ่งบรรยากาศกันครับก่อนที่ เอ่อ สิทำการแสดงมื้อแลงนี้ เดินทางมาฮอดจอดถึงกันเรียบร้อย ครับตอนนี้เวลาก็ประมาณบ่ายโมงเศษ ครับ มาเด้อพี่น้องมื้อแลงมาม่วนครับกับทีมงาน ครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ป๊าดลมบัดนี้ ครับ เอาเอาพี่น้องมา มาให้กำลังใจกันมาม่วนนำกันครับมื้อแลง ม่วนกันอยู่นี่ ม่วนกันอยู่นี่ครับ ม่วนกัน เสร็จจากเวทีนี้ก็จะเดินทางไปต่อที่ นครราชสีมา ไปเดินเดินทางไปต่อที่ขอนแก่นครับผม ไปที่อุดรธานี ร้านอาหาร ร้านกับข้าวกับน้ำครับ ลงร้านกันเป็นที่เรียบร้อย ครับโอ้ บรรยากาศ มาม่วนนำกันครับผมนะตอนนี้กำลังจัด ระเบียบการตั้ง จัดระเบียบการ ครับติดตั้งเวทีรถ เครื่องปั่นไฟเข้าจอดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เหลือตำแหน่งรถเวทีครับที่จะเข้าไปเทียบ แล้วก็ลงของ ครับ ม่วนกันครับมื้อแลง อยู่ อำเภอปากช่อง ครับ จังหวัดนครราชสีมา ครับผม เปิดทำการแสดงอยู่นี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดจื่อบรรยากาศได้ก็ ตรงมาเลยครับ ใครจำบรรยากาศได้ก็ตรงมาเลย ครับ บ่ตกดอกเพราะวันไปรถไหลรถ บรรยากาศคักหลาย น้องเอ้ย เล่นอยู่ในโนนเลยมื้อแลงนี่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้มีฮอดหนองน้ำว่ามันสิตักนี่อาบติมื้อแลงนี่คือเป็นตาอาบดีแท้ เออ เนี่ยข้างหลังเนี่ย บรรยากาศ น่าอาบขนาดเลยน้ำอยู่นี่ ครับโอ้สุดยอด สุดยอด เป็นไงพ่อวันสถานที่โอเคบ่
อันนี้เหมาะสำหรับหยังวะติ
เหมาะสำหรับหยังเอา
สำหรับแบบคันสไตล์คันนี้คันที่จัดหน้าหนาวสุดยอดเลยเด้
อุ้ยบ่ลมบ่โทษติพ่อ
จัดหน้าหนาว นะ
บ่ลมบ่โทษติ
ลมแล้วมันเข้าบรรยากาศไหม
เข้าบรรยากาศหน้าหนาว
คือบ่ต้องเอาใหญ่คอนเสิร์ตผมเคยไปเล่นเขาเจ้าไปเล่นเพื่อชีวิตเล่นไปนำเว้าไปนำแต่ว่ากางเต็นท์เด้
อา
กางเต็นท์กางเต็นท์เลยผู้ใดเมาก็เข้าไปนอนเลยผู้ใดม่วนก็นั่ง
<laughs> อา
นั่งกองเฟียงนี่ล่ะนั่งไอ้นั่งเฟียงแบบนี้ติ
อ๋อๆๆหมายถึงว่าซุมมาตากอากาศว่าซั่นเถาะ
แม่น บรรยากาศจัดช่วงมันมันมีหมอกมีหยังว่าซั่นมันสิยามมื้อเช้างามบักแบบนี้
เออ หมอกอยู่แล้วแถวนี้หมอกอยู่แล้วเนาะโคราชนี่หมอกอยู่แล้ว
บรรยากาศดีคักเดะนี่เดี๋ยวนี้คันบ่มีสังกะสีล้อมนี่เราเหลียวเบิ่งวิวงามคักเดะนี่
เออ ติ
แม่น วิวมันงาม
โอ้ เดี๋ยว
นี่มันมีสังกะสีบังไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวทีขึ้นซะก่อนเนาะจั่งสิเห็นเนาะ
ขึ้นเทิงเวทีนี่โอ้ยอย่างงามเลยล่ะ
บ่มันเป็นอำเภอปากช่องแม่นบ่นี่
แม่นจากปากช่องมาตรงไปนี่เลียดไปขึ้นเขาใหญ่ตนลงนครนายก
เอ้าเราบ่ทันฮอดเขาใหญ่ติ
บ่ทันฮอด
บ่
เดี๋ยวนี้เราเหยียบวางร่องหัวโปรตีนมันล่ะเดี๋ยวนี้เราบ่ทันได้ขึ้นทันไอ้คักปานใด
โอ้เราต้องผ่านเขาใหญ่
อ๋อคันไปนี่ก็คือคันคันตรงไปเลยนี่ไปอั่นวังน้ำเขียว
ไปวังน้ำเขียว
คันคันออกขวาไปไปตนลงนครนายกเลยแต่ว่าต้องขึ้นเขาใหญ่
อ้าว แสดงว่ามื้ออื่นนี่เรา
แหมเรากลับออกไปนี่แล้วเนาะ
กลับทางพี้แม่นบ่
เออมิตรภาพอยู่นี่แหมแล่นมาสามสี่กิโลนี่แหม
มิตรภาพ
แม่น
ก่อนเราสิออกไปขอนแก่น
แม่น
เราเข้าโคราชไปนี่
บ่บ่ทันเข้า
บ่ทันเข้า
อืมบ่ทันเข้าโคราช
เหลือประมาณกี่กิโลถึงโคราช
ก็หกสิบเจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบสองกิโล
เออเจ็ดสิบสอง
จากนี้ไปโคราชบ่ครับเจ็ดสิบสองกิโลอ๋อ
ครับ
เราบ่ทันเข้าโคราช
เจ็ดสิบสองกิโลอุ้ยไกลเติบตัวซะมื้ออื่นนี่
เราลัดมาซื่อนี่แหมนี่แหมเราเล่นซื่อๆลูกเขาลูกนี้แหมเมื่อคืนนี่แหม
ติ บ่
เราลัดมานี่
อ๋อ
ลพบุรีเนาะ
ลพบุรีเราลัดออกมานี่เจ็ดสิบกว่ากิโลโคราช
มานี่มานี่บรรยากาศดีดีมาเส้นเดียวกันนี่ดอกคือเนาะ
โคราช
ชมวิว
โคราชขอนแก่นบัดนี้ก็ไกลเติบอยู่เดะ
เบิดสองร้อยกว่าแล้วครับคันจากเนี่ย
อืม
เพราะโคราชขอนแก่นก็สองร้อยนิดๆแล้วเดะ
แสดงว่ามื้ออื่นเช้านี่เรายืนได้แค่ยังยังยืนได้ก็ประมาณไม่ไม่ให้ไม่น่า
มามา เปิดเท
ตีห้าวังหน้าเนี่ยบวกเนี่ย
ไม่น่าจะให้เกิน ไส
ไหน
นี่ติบวกนี่ติ
บ
บ้านแห
่
ลองได้
จะเอายิ่งบวกนี่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทีมงานบ่หลับบ่นอนเอาแล้ว
เออมาวางหันนี่เกิดหน้าที่หน้าที่ระทึกใจ
มันเป็นยังไงครับ
รถรถสิแล่นมันลงค้อยมาแล้วสิขึ้นมอแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
อา
รถปิกอัพไม่ดีก็เก่าสภาพก็เก่าอยู่ดอกเลาสิแซงผม
ไม่ไม่ไม่
มันไหล
อา
มันไหลติ
เลาสิแซงผมแซงสิแซงคืออีเล้งขึ้นโนนต่อไป
อา
บัดมาฮอดซื่อรถผมอะรถมัน
เบิดบัดนี้
มันแซงบ่หวิดแล้วมันไปดับอยู่หน้าผมเลยอยู่หน้าผมเลย
<laughs>
จะเฮ็ดยังไงบัดนี้
เขาว่าคืบกว่าว่าเทิงตีไฟเทิงกวักมืออยู่เบรกเบรกเบรกรถก็มารถสวนมารถคันนั้นเหยียบมันตกทาง
มันเป็นยังไง โอ้จะเบรกใส่ต่ำเลยต่ำดักเลย
อา
ให้ให้เอ็นดีพีเอ็นดีโตนลงไปอยู่ซอยเพิ่นซะดอก้
โอ
เลยไปอยู่รถซอยเพิ่นขึ้น
เฮ็ดจังซี่บ่มือตั้งยีบ่
เขาบอกกันน้อยๆหนึ่งมันนอนอยู่หลังๆมันตกใจเนาะมันรถรถมันดับกะทันหันนะ
อา
อืม
เออ
มันเร่งบ่ขึ้นมันเร่งบ่ขึ้นเร่งไปแล้วดับเป็นแต่ควันดำบ่มันดับเลย
โอ้
รถคันนั้น
น็อก
แล้วอยู่หน้าผมเลย
เมื่อกี้คือบ่เบิ่งรถคันนั้นโดดได้ป่ะจอดอยู่กลางเลนสาม
คัน มันสิไหลลงมาทับคันนี้ซ้ำเด้ครับผมบีบแตรใส่เทิงตีไฟฟ้ามาถึงเปิดกระจกแล้วกวักกวักออกคันทางหน้าก็มาบักแฮงเลยนี่มัน
คัน
อา
ลงค่อย
หน้าบ่
คันนั้นลงค่อยคันเฮาขึ้นโนน
คันหลังเป็นจังไดคันหลัง
เก่าโอ้
คันหลังก็เก่าตั่วเนาะ
เตะมึงนี่เนาะ
เอาไปเรากินมือทำนี้ครับ
ถามรถครับว่ามีหม่องค่าหรอกครับถามมารถว่ามีหม่องค่าหรอก
ตามท่านครับข้างหลังเป็นยังไงข้างหลังเก่า
เอาแล้วครับขั้นหลัง
เออ ข้างหลัง
บ่
เก่าเลยแล้ว
เกาเกาบ่ถึงเนี่ยบัดนี้
มุกอีพ่อเพิ่นเอามุกเพิ่นมาเล่นบ่ได้ดอก
เกาบ่ถึงเนี่ย
ได้ทุกช็อตได้ทุกช็อต
หาหูเสา
บ่ถึง
คาดคาดพุ่งครับตีนพุ่ง
บ่ถึงเพิ่นเอา
ก็บ่ถึงอะฮะ
ตีนพุ่งครับ
หาหูหาหูเสา
คาดตีน คาดไม่ถึง
เข็มขัดสั้นเข็มขัดสั้น
เออ
คาด
คาดถึงเนี่ยบัดนี้
ฮะ
คาดบ่ถึงนี่เข็มขัดสั้น
คาดถึงก็ต้องขี่แล้วคาดถึง
มันเกินคาด
เออ
ยาวเกินติเข็มขัดยาวติ
เอาไปวันเห็นปะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับขอบคุณมากนะครับ
อยู่บ้านไสเดี๋ยวนี้ มีแต่ขี่สร้างเราอยู่นี่ว่าบ้านเอาหยัง